สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะ เรากำลังเดินทางนะคะ ขากลับจากสปป.ลาวนะคะ ก็ต้องผ่านหลายจังหวัดนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราผ่านมาที่จังหวัดอุดรนะคะ เดี๋ยวเราไปแวะดูนะคะ ว่าที่อุดรเขามีของฝากอะไรกันบ้าง รับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สมหวัง สมหวังนะครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้าวหลามนะคะของกุมภวาปีนะคะ ข้าวหลามมีทั้งข้าวเหนียวแดงนะคะ แล้วก็เป็นข้าวก่ำนะคะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคน
Oh, E T.
อ๋อ เป็น drive thru เหรอ
It's a drive-through.
อ๋อ
จะเดินไหมจะเดินชอบเลย
Mm.
เดิน
drive thru
ถ้าเดินเราจะได้ไปจอดนู่น
Yeah, you have to jog if you want to do.
เสียเวลาไหม
ไม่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 
อืม
เดินดีกว่า
ค่ะ และที่นี่เลยนะคะสำหรับแหนมเนืองของ วี ที ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ถ้ามาอุดรนะคะ อย่าลืมนะคะแหนมเนืองอุดรนะคะ อร่อยขึ้นชื่อ ที่นี่นะคะมีระบบ Drive Thru ด้วยนะคะ ก็คือไม่ต้องลงจากรถนะคะ ขับรถไปสั่งซื้อแล้วก็รับสินค้าง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะก็ใหญ่โตนะคะ ให้บริการแบบว่าได้ทั่วถึงนะคะ เหมือนเป็นห้างเลยค่ะ
แหนมเนืองวีที อ๋อ พี่เขียวเขา อ๋อ มีอะไร มีของฝาก มีทุเรียนด้วย มีน้ำพริก มีไวน์มีของฝาก มีเยอะแยะ
Like a Costco in New Zealand.
เออ
Costco.
อืม
Yeah?
เยอะ
Mm.
อืมมีปลาร้าด้วยเป็นไหไหมีน้ำผึ้ง
เวียดนาม
ฮะ
เวียด
ย่าเวียดนามมีด อืม ก็สั่ง สั่งแหนมเนืองขึ้นเครื่อง อันนี้ขึ้นเครื่อง
ค่ะที่นี่เขาก็มีของฝากหลากหลายนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแหนมเนืองสำหรับขึ้นเครื่องบินด้วยนะคะ แบบว่าแพ็คในลักษณะพิเศษด้วยนะคะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ
แหนมเนืองอ่ะจะมีกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ค่ะลูกค้ากล่องเล็ก
อ๋อเนี่ยเหรอ
ด้านบนสองร้อยยี่สิบด้านล่างถ้าเป็นด้านล่างเป็นกล่องใหญ่สิบไม้สามร้อยยี่สิบบาท
อ๋อ
ค่ะถึงบ้านแล้วเราก็มาแกะกล่องกันเลยค่ะ ถือว่าแพ็คในระดับที่ดีเลยนะคะ ก็มีห่อผักนะคะ มีหมูนะคะที่เป็นแพ็คๆนะคะ สำหรับกล่องใหญ่ก็จะมีหมูสิบไม้ แล้วก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นผักนะคะ เป็นห่อนะคะ ก็เราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ก็คือว่าเราก็ไปล้างแล้วก็หั่นนะคะ เตรียมพร้อมทานเลยนะคะ มีคำแนะนำนะคะ วิธีการเตรียมด้วยนะคะ ถือว่าเป็นมืออาชีพเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปหั่นเตรียมทานกันเลยค่ะ
Yep. Yeah. The whole
อันใหญ่เลยใช่ไหม
Mm.
ใส่อะไรอีก
Mm.
ใส่น้ำจิ้ม
I have a little bit of water this one because I've only had one lot, so this is actually really, very nice.
อืมเอาผักแพรวไหมล่ะนี่
Right. อร่อย
ผักแพรวนี่
Ah, one more.
อืม
Okay.
เป็นแพ็ค
Mm-hmm.
อืม Yeah, yeah, just like that, just like that, yes. Put in your mouth เลย Put in your mouth เลยโอ้อ๋อกินหมดเลยคำหนึ่งโอเค
Mm.
เป็นไง
Mm, อร่อย
อร่อย <laughs> อร่อยมากอืม
อร่อยมาก
ค่ะอร่อยมากการันตีจากคุณพีคเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thanks everyone for watching. Bye bye.